เรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชน พี่น้อง เอส เอ็ม อี เราเจอปัจจัยภายนอกนะครับ เป็นปัจจัยที่รัฐบาลก็มีความกังวล แต่รัฐบาลมีเครื่องมือทางการเงินที่เหลือช่องว่างพอสมควร ภาคการคลังจะทำอะไร แน่นอนการกระตุ้นเศรษฐกิจมีความจำเป็น แล้วเมื่อครู่ที่ผมได้พูดถึงว่าข้อสรุปจากวง ไอ เอ็ม เอฟ ก็คือต้องทำให้ domestic demand ของเราแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเรื่องของกำลังซื้อ การกระตุ้นเรื่องของภาคทางการคลังนั้น มีความสำคัญนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่จะต้องทำต่อไป ปัจจุบันเหลืออยู่อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ ในเรื่องของการกระตุ้นภาคบริโภค ก็ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ และเราไม่ได้ทำมานานแล้ว นั่นคือเรื่องของการลงทุนของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ โครงสร้างพื้นฐานมองภาพเร็วๆว่ามันเกี่ยวกับทุนขนาดใหญ่ในการที่จะก่อสร้างขนาดใหญ่ ไม่ใช่ โครงสร้างพื้นฐานการสร้างอะไรมาแต่ละชิ้นเนี่ย มี supply chain ที่กว้างลงไปถึง เอส เอ็ม อี ลงไปถึงการซื้อวัสดุก่อสร้างลงไปถึงการจ้างงานจำนวนมหาศาล ในส่วนของมาตรการทางการเงินนะครับ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายผมคงไม่ก้าวล่วงธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แต่ในส่วนของมาตรการทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลัง ที่เกี่ยวข้องกับ เอส เอ็ม อี นั้น เราให้ความสำคัญสูงสุดนะครับ ในเรื่องของการให้สภาพคล่องกับ เอส เอ็ม อี ผมว่าตรงนี้สำคัญมาก การให้สภาพคล่องอัดฉีดเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจนั้น มันมีค่าเทียบเท่ากับการอัดเม็ดเงินลงไป แต่ปัจจุบันเราเจอปัญหาครับที่ เอส เอ็ม อี เข้าไม่ถึงแหล่งทุน เพราะ เอส เอ็ม อี มีความเสี่ยง แบงก์พาณิชย์ก็ไม่ต้องการปล่อย เพราะฉะนั้นนี่เป็นบทบาทของธนาคารรัฐ ในส่วนของทั้ง เอส เอ็ม อี Bank ในส่วนของทั้ง Exim Bank ที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก ในส่วนของออมสิน ธกส และที่สำคัญ วันนี้ที่มาด้วยนั่นคือเรื่องของบสย.นะครับ ในส่วนของการค้ำประกันสินเชื่อ